สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ ทิวางกูรครับ
ครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัต
ครับผม
ประจำการกันอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้นี้ความผันผวนนี่แบบ
สูงมาก
สูงมากโดยเฉพาะวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
โอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนนี่บอกว่าเป็น Black Monday
Black Monday เลยใช่
โอ้โหเพราะสินทรัพย์เสี่ยงนี้โอ้โหลงกัน ทั่วโลกเลยครับพี่
ทั่วโลกใช่ครับ
แล้วก็ลงแบบหนักหน่วงมากๆในวันเดียว
หนักหน่วงมากใช่ตลาดญี่ปุ่นนี่ลงไป
โอ้โห
12%
โอ้โห
<laughs>
หาดูยากมาก
Circuit แล้ว Circuit อีก <chuckles>
คือไม่ใช่หุ้นรายตัวลง 12% นะครับพี่คืออินเด็กซ์รวมทั้งตลาดอย่างเงี้ยครับโอ้โห
ทั้งตลาด ใช่ ครับ
เป็นอะไรที่
ลงเยอะมาก
ไปแตะ circuit breaker เลย
ใช่
โอ้โหแล้วบ้านเราก็
<chuckles>
เคยคุยกันว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยลงมาเยอะแล้ว year to date ลงมา
อา
7-8% อาจจะมีdownside ได้ไม่เยอะ
จำ
แต่ปรากฏว่าก็
ก็ New Low <laughs> New Low
ลงตาม <laughs> ก็ทำ new low กันไปอ่ะแต่หลังจากนั้นครับพี่ครับมัน
ก็ฟื้นได้ฟื้นได้
ก็มีการ ฟื้นตัวขึ้นมาจากเรื่องการคลายกังวลเรื่อง
ครับ
recession
ใช่
เรื่องการดำเนินนโยบายของ BOJ เองก็
ถูกต้อง
ทำให้เรื่องของ yield carry trade มันผ่อนคลายขึ้นด้วย
ใช่ๆ
นะครับอันนี้ก็ เป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดเหมือนกันนะช่วงนี้
ใช่ครับต้องบอกว่า
อืม
ช่วงนี้ตลอดจนถึงปลายปีอะจะมีเรื่องของความผันผวนใน2ประเด็นเนี้ยให้เราได้ติดตามแน่นอน
อืม ใช่ ครับเหมือนวันดีคืนดีก็อาจจะมีเนี่ยครับ
อืม
issue พวกนี้ กลับมาหรือเป็น issue ใหม่ทำให้ตลาดเนี่ย panic ได้
ใช่ครับ
เพราะนั้นเรื่องของการจัด portfolio เองก็ตามเรื่อง Money Management เองก็ตามเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับพี่
ครับ ใช่ๆๆ
แล้วก็โดยเฉพาะในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
ครับ
อยู่ในช่วงของ earning season ด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โหเราจะสังเกตเห็นเลยว่า วันที่ประกาศงบในหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยความผันผวนจะสูงมากนะพี่
อา ถ้าออกมาดีนะถ้าออกมาดีนะส่วนใหญ่จะมีภาพของการเก็งกำไรขึ้นไป
อืม
นะแต่ว่าก็มีบางตัวที่ออกมาดีแต่ว่าลงก็มี
ครับ อืม อืม ก็เป็น sell on fact ไป
อาครับคืออาจจะเป็นจังหวะที่เขามีการ ราคาเนี่ยละมีการดีดตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
พอวันจริงประกาศงบออกมาดีตามคาดปุ๊บโดนขายก็มี
อืม
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะ
ใช่นะครับ
ค่อนข้างเดาทางยากนิดหนึ่ง
อืมอืม
มันจะเป็นอย่างงี้ทุกทุกทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือหุ้นตัวไหนอยู่ งบยังไม่ประกาศเนี่ยอาจจะไปเช็คดูได้นะว่างบประกาศวันไหนเราจะได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ได้ด้วย
ครับ ใช่ๆถูกต้องเลย
ถ้างบมันประกาศออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามจะได้มีแผนในการลงทุนเอาไว้ก่อนด้วย
ใช่ๆๆ
นะครับ แล้วก็ จริงๆอย่างสูตรสแกนวันนี้มันก็จะ match กับธีมพวกนี้แหละเรื่องของ
ครับ
earning season เรายังอยู่กับ
ครับ
ธีมของ earning ตอนนั้นอยู่
ครับผม
แต่ก็จะเขาเรียกคัดเฉพาะ universe หรืออะไรที่มันอาจจะ มีโอกาสที่จะทำการบ้านต่อแล้วก็ perform ได้ใน อนาคตแล้วกัน
ในใช่ก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะในรายการนี้มันจะเป็น
อืม อืม
วันที่ 9แต่ว่าสัปดาห์หน้าเป็นโค้งสุดท้ายละ
ใช่ ครับ
เพราะว่าสุดท้ายจะเป็นวันที่15หรือ16เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นโค้งสุดท้ายของการประกาศงบแล้ว
เออ ครับ อ๋อรายการออกอากาศวันเสาร์ที่10
ใช่
วันเสาร์ที่10แล้วก็จริงๆก็มีหลายประเด็นในสัปดาห์หน้าที่ให้ติดตามด้วยเหมือนกันนะครับพี่กัสอันนี้เดี๋ยวให้พี่กัส
ใช่ใช่
wrap up ให้ท่านผู้ชมฟังเลยอืม
ครับผมเดี๋ยวขอเริ่มจากสัปดาห์นี้ก่อนแล้วกันนะฮะในส่วนของตัว
อืมอืม
SET Index ที่มันผันผวนมากๆนะฮะ
ครับ
จริงมาจาก2ประเด็นใหญ่เลยฮะทีนี้โอ๊ตเกริ่นไปละหนึ่งเลยคือเรื่องของความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะฮะจะเกิดภาวะถดถอยหรือว่า recession นะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
เนื่องจากว่าในส่วนของตัวเลข PMI ภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยมัน drop ลงมาอันนี้มัน
อืม
drop ลงมาต่อเนื่องอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีตัวเลขการว่างงานนะฮะ
อืม
ที่มันพุ่งขึ้นไปปกติมันจะอยู่ประมาณสัก 4 4.1 ประมาณนี้ปรากฏว่าที่ประกาศออกมามัน
อืมครับ
4.3 นี่แหละ กลัวเลย
เออเป็นเหตุเลย
เพราะว่าอยู่ดีๆทำไมโอ้โห ภาคการผลิตคุณ drop ลง ว่างงานมากขึ้นก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอตัวชัดเจน
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยอันนี้ปัจจัยแรกนะ
อืม
ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเลยทำให้ นักทุนเนี่ยเกิดการ ลดความเสี่ยง
อืม
ในการลงทุน
ครับ
ทีนี้ผลมันเลยไปต่อเนื่องไปในส่วนของตลาดญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะมีการเรื่องของการทำ
อืม
carry trade
อืม
เงินเยนส่วนใหญ่จะอ่อนค่า
อืม
ปรากฏว่าการไอ้ความต้องการในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยจากเรื่องของสหรัฐ ถดถอยเนี่ย
ครับ
มันเลยทำให้ตัวการทำ carry trade เนี่ยเกิดการปิด position
อืมครับมันคือกลับด้านแหละเออ
นะ มันคือกลับด้านเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของทางด้านฝั่งของญี่ปุ่นที่ลงมา 12% เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือนี่แหละการปิดในส่วนของการทำ
ครับ อืม อืม
carry trade
ครับ
โอ้มันเลยทำให้
เออ
ญี่ปุ่นโอ้หนักหน่วงมากวันนั้น
ถูกต้องนะครับก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมานี่มันประจวบเหมาะกับ2เรื่องพอดีเลย
สองเรื่องเลยใช่
โอ้โฮ กลายเป็น <tsk> ผันผวนกันทั่วโลกจริงๆ
แต่หลักๆก็คือเรื่องของการลดความเสี่ยงในพวกสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆแหละโดยเฉพาะหุ้น
อืม อืม โดยเฉพาะ หุ้นที่เป็น High Growth อย่างเงี้ยครับโอ้โฮอย่างในกลุ่ม
ใช่
NASDAQ หรืออะไรต่างๆโอ้โฮลงกันแต่ละตัวนี่
ครับ
หนักหน่วงมาก
ทีนี้
ครับ
พออีกวันหนึ่งถัดมาเลยนะ
อืม
BOJ
อืม
นะหลังจากที่เขารู้แล้วว่าเฮ้ย แบบนี้ไม่ได้ละ
ใช่เอ
<laughs> แบบนี้ไม่ได้ละ
อ เออ
เขาก็ออกมา
ครับ
เปลี่ยนทิศเลยนะกลับลำทันทีเลยใช่จากเดิมเนี่ยการประชุม
กลับลำ อืม ครับ
BOJ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามีการขึ้นดอกเบี้ย
อืม ใช่
ขึ้นมาที่ 0.25 ปรากฏว่าอีกวันนึงเนี่ยเขาประกาศเลยครับหลังจากที่ญี่ปุ่นลงแรงๆเขาประกาศเลยครับบอกว่า
ครับ อืม
ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยละ
อาครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บมันก็เกิดการ
อืม
ผันผวนของค่าเงินเยนอีก
ใช่
คือค่าเงินเยนจากเดิมที่มันแข็งค่าขึ้นมันก็อ่อนค่าลงแล้วก็ทำให้สินทรัพย์การลงทุนในทั่วโลกเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น
อืม เออ อืมอืม
ตลอดจนถึงปลายสัปดาห์
ใช่
นะฮะอันนี้ที่มาที่ไป
เออ อานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกิดขึ้นแล้ว ใช่
ทีนี้ในสัปดาห์หน้าครับพี่เออ
ส่ วนสัปดาห์หน้าก็แน่นอนแหละ earning season มันคงจะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามแน่นอนอันนี้ประเด็นแรกส่วนประเด็นที่2สำคัญสุดๆไปเลยสำหรับต้องบอกว่าทั้งประเทศเลยก็ได้นะ
อืม ครับ อืม อืมๆ
ทุกคนคงเฝ้าติดตามคือเรื่องของการพิจารณาคุณสมบัติของคุณท่านนายกเศรษฐา
อา เป็นวันพุธที่14ใช่ไหมอาที่จะมีคำตัดสินออกมาครับ
14 ใช่ นะหลังจากสัปดาห์นี้ยุบพรรคก้าวไกลไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
สัปดาห์หน้า
อืม
ไม่รู้จะยังไง
อืม
ต้องบอกว่าโอ้ scenario มัน
ครับ
คือเราไม่กล้าฟันธงแล้วเอางี้เพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าทางคำสั่งศาลเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน
อืมๆ ครับ
เราคงต้องแบ่งเป็น
อืม
scenario ต่างๆมากกว่านะ
อืม
ถ้าเอามาถ้าแบบดีสุดๆก็คือไม่มีอะไรผ่านได้ฉลุยอันนี้ดี
อืม ครับปฏิบัติหน้าที่ได้ต่ออาพอโครงการภาครัฐอะไรต่างๆมันก็จะต่อเนื่องไป
อันนี้ดี อันนี้ดีแน่นี่ ถูกต้องถูกต้อง
อืม ครับ
นะครับ แต่ถ้าออกมาเป็น worst case เลย
อืม
เอาใหม่เลยคือคุณสมบัติท่านนายกไม่ผ่าน
อืม
อันเนี้ยหนัก
ใช่
เพราะว่า
เออ
มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคณะรัฐมนตรีอื่นๆด้วย
ถูกต้องก็คือต้องจัดหากันใหม่เลยนโยบายต่างๆก็อาจจะต้อง
แล้วก็ <laughs>
set zero ใหม่อืม
นะ Digital Wallet ที่อยู่ตรงนี้เอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยนะฮะมันอาจจะทำให้
เออ ใช่
ภาพของการลงทุนเนี่ยมันอาจจะเป็นลบได้นะครับ
เออซึ่งอันนี้อันอาจจะต่างจากสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้เรื่องของพรรคก้าวไกลเนี่ยอันนี้มันอาจจะไม่ได้กระทบกับนโยบายของรัฐบาลโดยตรงอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่คือเขาเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว
นะครับ ใช่เออ
นโยบายรัฐบาลมาเขาก็มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบหรือเป็นฝ่ายค้านในเรื่องของ
อืม
บางงบประมาณที่ดูแล้วไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยนะฮะ
อืมๆใช่อันนี้เราพูดถึงในแง่ของผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจที่มันจะมาลิงก์กับการลงทุนในตลาดหุ้นด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่เลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์เนี้ยวันพุธเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันใกล้ชิด
สองเหตุการณ์สำคัญ earning แล้วก็ในเรื่องของคำสั่งตัดสินของศาลกรณีคุณสมบัติท่านนายกเศรษฐา
ครับอืม อาโอเค อะนะครับอันนี้ก็เป็น ภาพรวมในการลงทุนแล้วกันนะครับแต่แน่นอนครับธีม รายการของเราเนี่ยก็เราจะมา educate การใช้เครื่องไม้เครื่องมือ โดยเฉพาะกรุงศรี Stock Expert Application นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS Android เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีมี username password แล้วก็แค่ล็อกอินเข้าไปใช้งานเท่านั้นเองยังไม่มีบัญชีก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็สแกนที่หน้าจอก็ได้หรือ
ครับผม ครับ
search ใน Google ก็ได้นะครับเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้เลยเราก็
ครับ
process ในการเปิดบัญชีสะดวกรวดเร็วมากๆนะครับ
ครับผม
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของรายการของเรากันไว้ก่อนนะครับกด Subscribe ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีกันด้วยแล้วก็รับรองจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารทันท่วงทีแล้วก็เป็นประโยชน์ในการลงทุนแน่นอน
ครับผม ครับ
นะครับทีนี้มาธีมการใช้งาน ตัวกรุงศรี Stock Expert ในวันนี้เราก็อยู่ใน
ครับ
part ของการสแกนหุ้นหรือ Stock Screening เนี่ยแหละนะครับ
อา ครับผม
ธีมในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองเรื่อง อะไรบ้างครับพี่
ก็แน่นอนมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ earning
ครับ
ยังมีอีกหลายตัวกลุ่ม sector ใหญ่ๆหุ้นใหญ่ๆที่ยังไม่ประกาศ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาหุ้นแล้วล่ะครับ
อืมอืม
ว่าเอ๊ะตัวไหนที่หน้าตาดีที่ยัง
เออ
พอมีแววที่เราจะเข้าไปซื้อสะสมเพื่อลุ้นงบตัวนี้ได้
ครับมีโอกาสที่จะ
นะครับ
perform ใน
ครับ
ช็อตถัดๆไปอย่างนั้นละกันแต่ก็
ถูกต้อง
disclaimer ไว้ก่อนอย่างที่เราเน้นย้ำเสมอว่าการสแกนหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายเนาะ
อา
มันเป็นแค่ขั้นต้นให้เราไปทำการบ้านต่อได้สะดวกขึ้นนะครับอย่างหุ้นโอ้โห800ตัวเราจะมานั่งทำการบ้าน
ใช่ครับ
ทุกตัวเนี่ย
อืมมันไม่ไหว
ไม่ไหวนะครับพี่ไม่รู้กี่เดือนกว่าจะเสร็จ
ครับ <laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เครื่องมือเนี้ยอำนวยความสะดวกให้กับท่าน
ถูกต้องครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็เปิดตัวแอปกรุงศรี Stock Expert มาได้เลย วันนี้เรามีเปลี่ยนการแสดงผลนิดนึงครับพี่โชว์มาตรงกลางเลย
อา ตรงกลางเลย
คั่นกลางระหว่างเรา
<chuckles> ให้เห็นกันชัดๆเลย
<laughs> โอเคนี่แหละครับเปิดมาก็ตามคอนเซปต์รายการนะครับเปิดมาเซตต้องเป็นสีแดงก่อน
ไม่ชอบสีนี้เลยนะ <laughs>
นั่นน่ะสิ ควรจะเป็นสีเขียวนะโอเคนะครับก็มาเข้าที่ main menu ก่อนนะครับก็กดเข้ามาด้านมุมบนซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็มากดเลือกเมนูที่ชื่อว่า Radar Builder นะครับ ถัดมานะครับก็กดเลือก เมนู Add a new Radar ตัวนี้เพราะเราจะเซตตัวสูตรสแกนใหม่นะครับ
ครับ
จากนั้นครับเราก็มาเลือกนะครับพวกนี้มันเป็น criteria หรือสูตรสแกนทั้งหมด คือเราจะเลือกในเชิงของ เขาเรียกเป็น earning momentum
อา
โอกาสที่งบจะดีต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องเลือกไปที่
เราก็ต้องไปที่ earning ของเขา <laughs> อา Quarterly
ใช่ไปคัดกรองมาก่อนนะครับชื่อเมนูในการคัดกรองอันนี้ quarterly report accumulated อันนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ
อาครับผม
เสร็จแล้วก็จะมีโอ้โหเงื่อนไขให้เลือก
โอ้โฮเยอะแยะมาก
เยอะแยะมากมายอย่างสัปดาห์ก่อนหน้าที่ผ่านมาเราเลือกเป็น revenue เป็นเชิงของรายได้
Revenue อย่างเดียวใช่
เพราะแบบเขาอาจจะไปทำ market share กิน market share ได้มากยิ่งขึ้นหรืออะไรพวกอย่างนี้นะครับแต่วันนี้เราจะ
ได้เพิ่มขึ้นครับ
เลือกมาทั้ง 2 เงื่อนไขเลยก็คือสูตรสุดท้ายตรงนี้เลยเนี่ยนะครับด้านขวามือนะครับว่างบล่าสุดที่ประกาศออกมาเนี่ยต้องโตทั้งในเชิงของรายได้แล้วก็ในเชิงของกำไรสุทธิด้วยโอ้โหนี่สำคัญมากนะครับเพราะบางบริษัทเนี่ย
ครับผม อา กำไรด้วยครับผม
อาจจะโตเฉพาะของรายได้ก็มีนะแต่กำไรสุทธิไม่ได้โต
ใช่ อา
เพราะค่าใช้จ่ายในการบริหารในการทำการตลาดมันเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ถูกต้อง
มันก็ทำให้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้โต
มันไม่ได้โตใช่
แต่อันเนี้ยสองแง่เลยว่าเฮ้ยโอ้โหหารายได้ได้มากขึ้นด้วย
อา รายได้หาก็เก่ง
แล้วก็รักษา margin ได้ด้วยแล้วก็อาจจะทำ
ใช่
margin ได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็คือเป็น ศักยภาพในการทำธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น
ของเขาครับผม
นะครับอ่ะเราก็เลือกมาก่อนเลย จาก800ตัวที่โตแบบ year on year ทั้งรายได้แล้วก็กำไรสุทธิมีอะไรบ้าง นะครับ อ่ะคัดกรองมา โอ้โหเยอะนะ
โอ้เหลือโอ้โฮ 300
เพราะต้องบอกงี้ว่า บางตัวหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ประกาศงบ Q2 มัน
อา
ก็ใช้ของ Q1 ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเทียบของ Q1 ปีที่แล้วเนี่ยอันนั้นมันฐานมันอาจจะต่ำ
ใช่
มันก็อาจจะติดเยอะนิดหนึ่ง
อาจจะติดเยอะใช่
นะครับแต่เนี้ยถ้าดู ตามหน้าเสือนะตอนนี้เลยโอ้โหกลุ่ม ทั้งโรงพยาบาล ICT เดลต้าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วงบประกาศแล้วอัน
อืมอันนี้แน่นอน
นี้โอ้โหโตแบบ
New High
กระฉูดนะครับอ่ะทีนี้สูตรที่2ครับพี่กัส
ครับผม
เราจะกรอง ในเชิงของอะไรดีเทคนิคอลไหม
ได้ครับคือจริงๆก็คือพอเรากรองมาแล้วเนี่ยแน่นอนอะเราคงไม่อยากไปหาหุ้นที่มันเป็นการไล่ราคาแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเรา บอกอยู่แล้วเราอยากจะมาดักหุ้นที่มัน
อืมอืม
ยังไม่ประกาศงบ
อืม
เราก็ต้องอยากได้หุ้นที่มันอยู่โซนเตี้ยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แน่นอนครับเราก็ต้องมาใช้เทคนิคในเรื่องของตัว
ครับ อืม อืม
กราฟที่เป็นลักษณะการฟื้นตัวแรกไม้แรกๆก็แล้วกัน
นะครับเราใช้เป็น Stochastic
อาครับผม
เนี่ยครับเราก็เลือกมาที่สูตรสแกนที่ชื่อว่า crossover ตัวนี้
ครับผม
นะครับ แล้วก็ จริงๆมันจะโชว์เนี่ยชุดตัวนี้ก่อนนะครับเป็น
อา
default เนี่ยครับให้เรามาเลือกตรงนี้เลย stochastic bullish นะครับความหมายก็คือเปอร์เซ็นต์เส้นเปอร์เซ็นต์
Bullish
K ตัดขึ้น
ตัดดีขึ้นครับ
เส้นเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นไปนะครับความหมาย imply ก็คือ มีโมเมนตัมหรือ signal ในเชิงบวก
อา
ใช่ไหมครับ
คือถ้าตามสัญญาณของคนเล่นเทคนิคเนี่ยเวลาตัดอย่างเงี้ยเขามองเป็นสัญญาณซื้อได้ อา
โอเคเนี่ยครับเราก็เลือกไปจาก310ตัวเนี่ยจะเหลือกี่ตัว เหลือเพียง 58 แล้ว
58 อาตัดไปเรื่อยๆ
นี่นะครับก็ได้ชุดหุ้นใหม่ขึ้นมาแล้ว นะครับแต่58ตัวเนี่ยมันก็ ยังเยอะนะพี่
เยอะครับต้องบอกว่าเยอะ
เยอะอยู่ ทีนี้เราจะมาคัดกรองเพิ่มเติมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับผม
จะได้เหลือชุดหุ้นไปทำการบ้านได้สะดวกขึ้น
ครับผม
นะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะเลือกเราเลือกเป็น หุ้นที่มันเป็น Big Cap ได้ไหมพี่
ใช่เราต้องเอาตัวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา
เออ อืม
นะแต่ว่าถ้านักลงทุนที่แบบเฮ้ยไม่เป็นไรเซ็ต50ฉัน
อืม
ไม่ได้สนใจมากฉันอยากได้หุ้นเล็กๆ
ครับ
ก็ลองเลื่อนไปดูล่างๆได้
จริงๆก็ ใช่ๆอันนี้ก็เห็นด้วยเลยครับพี่คือบางทีเราอาจจะเนี่ยมามอนิเตอร์ดูทั้ง58ตัวแล้วเราก็
นะครับ
เขาเรียกว่าดูตัวหุ้นที่เรารู้จักที่เราคุ้นเคยหรือตัวที่เราทำการบ้านได้สะดวกหรือที่เราชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ยก็
ครับ ใช่
pick up มาเป็นรายตัวจาก 58ตัวนี้ก็ได้
อา ใช่อย่างเช่น ในจอเนี่ย SAV ตัวเนี้ยก็ถือว่างบดีขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเป็นต้น
อืม ครับ อา อย่างเงี้ยเราก็หยิบไปทำการบ้านต่อได้อย่างโมชิหรืออะไรต่างๆก็ ลองไปดูได้
ครับ
แต่ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะ เฮ้ยให้มันคัดกรองเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเลยโดยเลือกเฉพาะหุ้นที่มันเป็น
อา
Big Cap ก็สามารถทำได้
ใช่ใช่
นะครับเราก็เลือกไปที่เมนูเซตที่เป็น sub menu ด้านบนนะครับกดเลือกมานะครับเสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกเลยเนี่ยครับเป็น Set 50หรือเป็นเซ็ต100ก็ยังได้
อา
หรือเป็น MAI ก็ยังได้
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยอันนี้
แล้วแต่เลย นะครับแต่ไอเดียที่เรายกเป็นตัวอย่างวันนี้ก็เลือกเป็น Set 50ก่อน
เป็นแบบตัวหุ้นที่แบบพูดแล้วคุ้นหน้าคุ้นตากัน
พูดแล้วรู้จักกันแล้วก็อาจจะไปทำการบ้านได้สะดวกขึ้นนะครับก็กดเข้าไปเลยว่า
<chuckles> ใช่ใช่
ใน58ตัวเนี่ยต้องมีหุ้นอยู่ในSet 50 ทั้งหมดด้วย
อา ประมาณเหลือ6ตัวโอ๊ยใช้ได้นะ
อันนี้เราก็รู้จักกันเกือบหมดแหละ
ใช่ๆ
นะครับทั้งสผ. BEM นะครับ CPO TOP
อา
CRC AWC อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ถ้าให้เลือกแบบ น่าสนใจแล้วไปทำการบ้านต่อสัก2ตัวครับพี่กัน
คือถ้าในนี้เนี่ยสผ.ประกาศแล้วไทยออยล์เพิ่งประกาศไปหยกๆเลย
อืม อืม
เนาะก็จะเหลืออยู่2ตัวที่มองว่าน่าสนใจก็คือ
ครับ
CPALL แล้วก็ BEM
นะครับ อ่ะ
AWC ก็น่าอ๋อยังตัวนั้นเป็น ASW ครับ
เออนั้นเดี๋ยวขอลองเข้าไปดูเทคนิคของ BM นิดหนึ่งแล้วกัน
ทั้งคู่เลยได้เลยครับ
แล้วก็ CPO โอเคกดเข้าไปได้เลยนะครับในชื่อหุ้น
ลองดูครับ
BEM นะครับเสร็จแล้วก็เนี่ย part ด้านบนเป็นชาร์ตเราก็ double click มันก็จะ
ชาร์ต
detect เป็นแนวนอนให้
ครับผม
เอ้ยโอ้โหอันนี้นี่เหมือนทำ
ก็
hammer เลยนะพี่แล้วก็
ใช่ๆก็คือตามสูตรเราเลยนะครับว่าตัวไอ้
ครับ
Sto เนี่ยเป็นลักษณะการตัด
อืม
Signal ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม้แรกๆอยู่แล้ว
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณใช้สูตรตามที่เราบอกไปเนี่ยมันก็จะได้ไม้ตัวทรงกราฟนะครับเป็นทรงไม้แรกๆประมาณนี้
อืมอืมอืม อืม ประมาณนี้ ก็คืองัดจากด้านล่างขึ้นมาเลย
งัดจากล่างขึ้นมาใช่ถูก
โอเค อ่ะอันนี้ก็ลองไปทำการบ้านกันดูต่อได้นะครับ
อา
อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็น CPO
CPALL อีกตัวหนึ่ง
นะครับขอ back กลับมาแล้วก็กดเข้าไปในชื่อหุ้น CPO ได้เลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ double click มา อ่า
ทรงกราฟก็จะเป็นงัดๆเหมือนกี้เนี่ย
แต่อันนี้ถ้าสังเกตครับพี่อันนี้เหมือนยก low ขึ้นนะ
ยก High ยก Low ใช่ครับถูก
นะครับเนี่ยรอเบรก
รอเบรก
อาจจะรอเลือกข้างอยู่แต่ก็ทำการบ้านไว้ก่อนแล้วก็วางแผนการลงทุนช็อตต่อไปได้
ครับ ใช่ถูกครับอันนี้มันช่วยทำให้เรา
ได้อย่างสะดวกขึ้น
เขาเรียกอะไรง่ายขึ้นเยอะอะ
อาจจะไปวางแผนได้สะดวกขึ้น
นะครับ ครับ
นะครับ ยังไงก็ลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็ใช้ตัว
ครับผม
แอปพลิเคชันตัวกรุงศรี Stock Expert ให้เกิดประโยชน์ในการลงทุนมากยิ่งขึ้นจริงๆยังมีอีกหลายแง่มุมลองดูEP
ใช่ครับผม
ย้อนหลังของเราได้
EP ย้อนหลังโอ้โฮต้องบอกว่ามีหลายหลายอย่างเลยตาม
ใช่
เหตุการณ์ในแต่ละสัปดาห์ที่มันเกิดขึ้นนะเราก็พยายาม
ใช่ครับ
เลือก เลือก condition ที่มันเหมาะสมกับเหตุการณ์นั้น
ครับเลือกธีมให้มัน match กับในช่วงสัปดาห์นั้นๆอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่นโอ้โหดูทั้งงบการเงิน
ๆใช่ อา
business background ต่างๆดู off day โอ้โหดูเรื่องของ
ครับ Off Day อา
cash flow เรื่องของหนี้สินอะไรพวกนี้
ครับ
หาข้อมูลได้ทั้งหมดเลยผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ดูได้ทั้งหมดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างที่แจ้งไปนะครับแล้วก็ติดตามรายการดีๆจากหลักทรัพย์กรุงศรีกันได้นะครับสุดท้ายนี้ผมกับพี่กัสก็ขอตัวก่อนก็
ครับผม
ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ